สวัสดีค่ะเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวใหญ่มากเลยนะคะสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะคะ ได้ปรับลดวงเงินคุ้มครองเงินฝากเหลืออยู่ที่ 1 ล้านบาทเราลองมาดูนะคะว่าหมายความว่าอย่างไร และเราจะเอาเงินนะคะ ไปไว้ที่ไหนได้บ้างนะคะ นอกจากฝากไว้ในธนาคาร ตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมนะคะ ปี 2021 เนี่ยสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะคะ ได้ปรับลดนะคะ การคุ้มครองเงินจาก 5 ล้านบาทนะคะ ลดลงเหลืออยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ ซึ่งจะคุ้มครองในผลิตภัณฑ์ของเงินฝากนะคะ อยู่ 5 ประเภทค่ะ เงินฝากออมทรัพย์ค่ะ เงินฝากประจำ เงินฝากกระแสรายวัน บัตรเงินฝาก และใบรับฝากเงินนะคะ ซึ่งการคุ้มครองค่ะจะคุ้มครองตัวนิติบุคคลนะคะ รวมถึงบุคคลทั่วไปทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ เห็นแบบนี้แล้วพวกเราก็ตกใจกันไม่น้อยเลยนะคะ วันนี้อยากจะนำเสนอนะคะ เราควรเอาเงินนะคะ จากที่เรามีเนี่ยไปฝากใน channel ไหนได้บ้างนะคะ เพื่อกระจายความเสี่ยงตรงนี้นะ อย่างแรกเลยนะคะ อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับตัวตราสารหนี้หรือว่าตัวบอลนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ คือ government bond กับ corporate bond นะคะ ซึ่งตัวตราสารหนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเราเป็นเจ้าหนี้นะคะ หรือผู้ให้กู้นะคะ และสถาบันเนี่ยจะเป็นลูกหนี้นะคะ หรือผู้กู้จากเรานะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะได้น้อยหน่อยนะอาจจะได้มากกว่าเงินฝากอยู่ที่ประมาณ 2%ถึง 5%อย่างที่ 2 นะคะ gold หรือทองคำนะคะ อันนี้นะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เป็นสิ่งที่ทางตัวทั่วโลกนะคะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวค้ำประกันหลักทรัพย์นะคะ ของแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งทองเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งทองคำแท่งและทองคำรูปพรรณนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะเราสามารถเทรดผ่านทาง Gold Future ได้เลยนะคะ ผ่านทางโบรกเกอร์ต่างๆ ไปกว่านั้นนะคะ ทองคำเนี่ยถือเป็นทรัพย์สินนะคะที่มี liquidity หรือว่าสภาพค่อนข้างสูงนะคะ คือสามารถเทรดเป็นเงินสดได้ง่ายนะคะ มีค่าผันผวนต่ำกว่าสินทรัพย์เสี่ยงชนิดอื่นค่ะ ตัวที่ 3 popular ที่สุดเลยค่ะ ตัวหุ้นค่ะ หรือว่าเรียกตราสารทุนหรือว่า stock market นะคะ ตัวหุ้นเนี่ยเปรียบเสมือนนะคะ เราเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เข้าไปร่วมหุ้นนะคะ กับตัวบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถบางที่ก็จะมี capital gain นะคะ รวมถึงกับ dividend yield ที่สามารถแบ่งปันปันผลให้กับทางตัวเจ้าของกิจการได้ด้วยนะคะ ไปเป็นกองทุนรวมนะคะ ตัวนี้น่าสนใจมากเลยเพราะเสน่ห์ของการลงทุนตัวนี้นะคะ ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนในสินทรัพย์แบบที่เรียกได้ว่าเกือบครอบคลุมทุกอย่างหมดเลย ข้อดีนะคะก็คือจะมีผู้จัดการลงทุนคอยดูแลสินทรัพย์นะคะ เป็นคนบริหารพอร์ตให้เรานะคะ ซึ่งมีความเสี่ยงตั้งแต่ระดับ 1-8 นะคะ เพื่อนๆลองเลือกกันได้เลยนะ ว่าชอบความเสี่ยงระดับไหนและอีกวิธีหนึ่งที่อยากนำเสนอนะคะ ก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือตัวคอนโดมิเนียมค่ะ อันนี้นะคะถ้าเราเลือก location ที่ดีนะคะ ราคาที่ใช่ค่ะ เราสามารถปล่อยเช่าได้ด้วยนะคะ มีทรัพย์สินของตัวเองและหวังพึ่ง capital gain ในอนาคตได้ด้วยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ วันนี้ยังไงขอขอบคุณตัวเว็บไซต์ของ Finnomena ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ